โอ้ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ ขอให้เลือกคบเพื่อนหน่อยไม่ไม่ใช่ว่าจะไม่มีเพื่อนนะครับไม่ใช่ตัดญาติขาดมิตรนะ ควรจะ ควรจะเลือกคบเพื่อนหากัลยาณมิตร พระพุทธเจ้าตรัสว่ากัลยาณมิตรเป็นทุกอย่างเลยนะของพรหมจรรย์นี้เลยนะ คือจะไปถึงมรรคผลนิพพานได้ก็ต้องหากัลยาณมิตรนะ โดยมีพระพุทธเจ้าเป็นกัลยาณมิตร เป็นตัวอย่างไว้ให้ พระเถระต่างๆพระสงฆ์สาวกของพระพุทธองค์ก็เป็นกัลยาณมิตรนะ ไปหากัลยาณมิตร ไม่ใช่ว่าตัดญาติขาดมิตร <laughs> แล้วก็ ญาติ ที่มีอยู่ ก็ไม่ไปตัดญาตินะ ควรทำหน้าที่ให้ถูกต้องในความเป็นญาติ ด้วยนะ มีพ่อมีแม่ก็ต้องอยู่กับพ่อแม่แล้วก็ ดูแลพ่อแม่ด้วย ถ้าไม่ทำหน้าที่แล้วก็บกพร่องนะ แล้วจะมาบอกว่าจะภาวนาเพื่อบรรลุมรรคผล ตัวเองยังไม่ทำหน้าที่ของตัวเอง ผิด ผิดหลักธรรมในการอยู่ร่วมกับผู้อื่น เป็นลูกไม่ทำหน้าที่ลูกอย่างเงี้ยนะ ก็เท่ากับว่าอกตัญญูอีกโอ้หลายข้อหาแล้วนะ <laughs> มันจะไปนิพพานเหมือนกลายเป็นเห็นแก่ตัวเกินไปก็ไม่ได้นะ ก็ต้องทำหน้าที่ตามหลักทิศหกหน้าที่ของลูกต่อพ่อแม่หน้าที่ของพ่อแม่ต่อลูกหน้าที่ของ สามีต่อภรรยาหน้าที่ของภรรยาต่อสามี หน้าที่ของเพื่อนกับเพื่อน ก็ต้องมีด้วยนะ หน้าที่ของเจ้านายกับลูกน้องอะไรเงี้ย มัน เราอยู่ร่วมกันในสังคม ต่างฝ่ายต่างมีฐานะ ขอบฐานะที่นี้คือว่า เอ่อ เป็นลูกเป็นฐานะหนึ่งเป็นพ่อแม่ฐานะหนึ่งต่างฝ่ายต่างมีฐานะของแต่ละคน ก็มีหน้าที่ตามฐานะนั้นด้วย กับครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์กับลูกศิษย์ลูกศิษย์กับครูบาอาจารย์ก็มีหน้าที่ตามฐานะของแต่ละคน นั้นไม่ใช่ว่าจะตัดญาติขาดมิตร <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่อย่างนั้นให้เลือกคบคนให้เลือกคบคน ไม่ใช่ว่า เอ่อ คบไปทั่วมันไม่เลือกไม่ใช่อย่างนั้นแล้ว ก็ต้องเลือกคบคนแต่โดยถ้าเป็นญาติแล้วเนี่ยมันตัดกันยากไม่ต้องไม่ต้องตัดโดยเฉพาะพ่อแม่ไม่ใช่ไปตัด <laughs> ต้องอยู่กับพ่อแม่หรือว่าถ้าจะปลีกตัวออกมาก็ต้องไม่ใช่ ไม่ใช่ทิ้ง ให้ท่านลำบากนะ บางที พ่อแม่ลำบากพระพุทธเจ้า อนุญาตให้พระภิกษุนะเอาพ่อแม่มาเลี้ยงได้ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าตัดพ่อตัดแม่ตัด